เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสี มีภาพมาให้นะคะ ให้เขียนในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละก็คือจะมีจำนวนกับเศษส่วนเขียนรวมอยู่ด้วยกันนะคะ เรานับจำนวนก่อนค่ะ นับภาพที่ระบายสีเต็มรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือสี่ เราได้จำนวนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปตัวเศษค่ะ ตัวเศษก็ดู อ่า รูปที่แบ่งเท่าๆกันนะคะ แล้วนับส่วนที่ระบายสีค่ะ ระบายสีหนึ่งส่วน นะคะ ก็คือเศษหนึ่ง ตัวส่วนก็นับทั้งหมดค่ะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือส่วนห้า เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า สี่ เศษหนึ่ง ส่วนห้า เขียนเป็นตัวหนังสือ เราอ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือ สี่ ต่อไปนะคะ อ่านตัวที่อยู่ทางด้านบน อ่านว่าเศษ ก็คือเศษหนึ่ง ต่อไปตัวที่อยู่ทางด้านล่าง อ่านว่าส่วนนะคะ ก็คือ ส่วนห้า เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สี่ เศษหนึ่ง ส่วนห้า